เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของเส้นต่างๆนะครับ สี่เส้นที่สำคัญของในมือนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ เส้นชีวิตนะครับ สำหรับเส้นชีวิตของมือนี้ จะเห็นได้ว่า เส้นชีวิตเกิดจากตรงนี้ และตอนต้นเส้นนะครับ ก็จะมีเกาะเกิดขึ้น แสดงว่าช่วงต้นชีวิตของเจ้าของมือนี้นะครับ ในวัยเด็ก อาจจะมีปัญหาครอบครัวก็คืออาจจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ ครอบครัวไม่ไม่สมบูรณ์นัก หรือ ในช่วงวัยเด็กเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้ชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก เหนื่อยยากในการใช้ชีวิต อย่างเช่น ครอบครัว มีฐานะที่ไม่ค่อยดีนักเป็นต้นนะครับ แล้วก็เส้นชีวิตที่สั้นนะครับ ลักษณะนี้ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน อารมณ์ร้อน แล้วก็ มีโอกาสที่จะ ทำงานเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ก็คืออยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง มีการเคลื่อนย้ายเดินทางอยู่บ่อยๆ เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็คือเส้นสมองนะครับ เส้นสมองก็คือเส้นนี้ จะเห็นได้ว่าเส้นสมองของเขาเนี่ยชี้มาทางเนินจันทร์แต่ว่าลักษณะเส้นสมองเนี่ยค่อนข้างสั้น แต่ก็มีความคมชัดดีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็สามารถบอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความคิด หรือว่าการตัดสินใจในการทำงานหรือพิจารณาอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างดีพอสมควร แต่ว่า จะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป เหมือนกับว่ามองอะไรแค่ ไม่ทันได้ละเอียดดีก็ตัดสินใจไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เส้นสมองเนี่ยเป็นเรื่องของความคิดเนี่ยของเขาความคิดค่อนข้างดี แต่พอเส้นสมองสั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่คิดอะไรค่อนข้างเร็ว พิจารณาอะไรเร็ว จุดต่อไปนะครับก็คือเส้นใจ จะเห็นได้ว่านะครับเส้นใจของมือนี้ เกิดมีลักษณะเกาะเป็นลูกโซ่สัมผัสกันมาเลย ใครที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรื่องของจิตใจของเขาเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคิดมาก การกังวล ได้ง่ายๆ ลักษณะจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวล ซึ่งจะส่งผลให้มีความเครียดในชีวิตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เส้นพฤหัสที่อ๋อขออภัยเส้นใจที่ไปถึงเนินพฤหัสลักษณะนี้มักจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างดี แต่ว่าความหมายของเกาะเนี่ยก็มาตัด ส่งผลให้ความรับผิดชอบนั้นนะลดลงไปนะครับ นอกจากนี้แล้ว เรื่องของความรักถ้าเจ้าของมือมีความรัก ก็มักจะมีปัญหา หรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามาอยู่บ่อยๆมากๆส่งผลต่อเจ้าของมือค่อนข้างมากนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนาจะเห็นว่าเส้นวาสนามือนี้นะครับก็จะมีลักษณะนี้ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เจ้าของมือนี้มีเส้นวาสนาหนึ่งเส้นก็คือเส้นนี้ในช่วงต้นของชีวิต มักจะเป็นคนที่ต้องทำอะไร ไปเรื่อยๆไม่ได้มีความเป็นหลักเป็นฐานที่จะสร้างได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นของการทำงานเพื่อหาประสบการณ์ ทดลองอะไรใหม่ๆหาความรู้ให้ตัวเองไปเรื่อยๆ พอพ้นยี่สิบหกไปนะครับ เรื่องของงาน สิ่งต่างๆที่ทำเนี่ยก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีหลักมีฐานมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็จากเส้นนี้ครับก็คือเส้นเดินทางนะครับที่เข้ามาสัมผัสกับเส้น วาสนาเนี่ย จุดหนึ่งก็สามารถพิจารณาได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการย้ายถิ่นย้ายฐานเปลี่ยนที่ทำงานอยู่บ่อยๆหรือ งานที่ต้องเดินทางไม่อยู่กับที่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เส้นวาสนาเส้นนี้ ตอนปลายไปสัมผัสเส้นที่ตกช่องหมดเปลือง ก็จะส่งผลให้เจ้าของมือนี้ มักจะไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บคือมีรายได้มาก็จะใช้จ่ายออกไปนะครับค่อนข้างจะตามใจหรือมีเหตุผลให้ต้องใช้ สำหรับการพิจารณาเรื่องหลักๆทั้งหมดสี่เส้นนะครับก็จบแล้ว